สวัสดีค่ะ บิวปนัสยา อรุณรัตน์ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในห้องสมุดกันนะคะ
뜨거운 밤이 우릴 감싸 안아. 빛나는 무대 위 우리 눈부셔. 빠른 비트에 몸을 맡겨 춤을 춰. 섹시한 댄스와 매력 넘치는 소리에 이 순간만으로도 충 분해.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หมวดที่ ห้าศูนย์ศูนย์ เป็นหมวดวิทยาศาสตร์นะคะ
함께 춤추는 우리만의
นี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ศึกษา มีจะมีแผ่น ดี วี ดี แล้วก็ วี ซี ดี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีวีจอแบนเอาไว้ให้นักเรียนได้ดูพวกสารคดีต่างๆค่ะ นี่นะคะภายในห้องสมุดก็จะมีเก้าอี้ต่างๆ โต๊ะต่างๆ ไว้ให้นักเรียนได้นั่งศึกษาหาความรู้พักผ่อนได้ตามสบายเลยค่ะ นอกจากนี้ภายในห้องสมุดนะคะ ก็ยังมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้กันนะคะ ในส่วนของสารานุกรมนะคะ ก็ยังมีไว้ให้นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาหาความรู้กันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมการ์ตูนนะคะ จากที่นักเรียนเรียนมาเหนื่อยๆ ก็จะมีมุมนี้นะคะ เอาไว้ให้นักเรียนได้คลายเครียดกันค่ะ
비트가 우리를 이끌어. 여기 이 순간 너와 나만의 노래
หลังจากที่ได้เห็นบรรยากาศภายในห้องสมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่สนใจ อยากจะมาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในห้องสมุด ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ ตอนนี้ทางวิทยาลัยของเราได้เปิดรับนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และใครสนใจที่จะเป็นนักเรียนนักศึกษาในวิทยาลัยของเรา สามารถมาสมัครเรียน ปวช ปวส ได้นะคะ
모두 함께 빠져드는 그 순간. 전율이 흔들려 질정이 닿는 뜨거운 밤이 우릴 감싸 안아.